ป๋าเทพ สวดยับ คนรู้ดีเรื่องวัคซีน ชี้รัฐบาลนี้ทำงานโอเค เรือดำน้ำน่าซื้อดราม่าบังเกิด หลังป๋าเทพได้ไลฟ์ผ่านทาง Facebook พูดถึงสถานการณ์บ้านเมืองในเรื่องของการมีผู้ชุมนุมออกมาประท้วงรัฐบาลว่าไม่สมควร พร้อมยกพลเอกประยุทธ์เป็นนายกที่ดีที่สุดเท่าที่เคยเห็นมา บอกจะเชียร์ใครจะทำอะไรดูเหตุผลด้วย ไม่ใช่เอาแต่มันอย่างเดียวซึ่งป๋าเทพเล่าให้ฟังว่าที่ไลฟ์ Facebook ไปไม่ได้คิดเลยว่าจะออกมาเป็นแบบนี้ ลูกสาวมาถ่ายเล่น พูดไปพูดมามันก็ยาวเลย เรามองมานานแล้ว อึดอัดมานานแล้วเหมือนกัน พอจังหวะมันได้ก็เลยพูดออกมา ที่ออกมาพูดเรื่องวัยรุ่นที่ออกมาชุมนุม ถ้าไม่เอ่ยถึงกลุ่มนั้น มันจะรู้ได้ยังไงว่าใครไปทำอะไรที่ไหน ผมก็ต้องพูดถึง ผมไม่อยากให้เด็กสมัยนี้มีความคิดแบบนั้นถ้าเด็กคิดเป็นแบบนั้น บ้านเมืองมันก็คงไปไม่ได้หรอก ต้องรู้จักที่ต่ำที่สูง จะไปว่าแบบนั้นมันไม่ได้ อย่างเรื่องโควิด มันต้องเป็นไปตามวิถีชีวิตของมนุษย์ มันก็ต้องดูแลตัวเองบ้าง ถ้ามารวมกันเยอะๆ มันก็ยิ่งไปเพิ่มเชื้ออีก คนเราอยู่กับบ้านน่ะ มันดีนะ มันได้มีกำลังใจ ไปดูที่อเมริกาที่ญี่ปุ่นซิ ทำไมมันกลับมาตายกันเยอะอีก วัคซีนเนี่ย ทำไมมารู้ดีกันขนาดนี้พวกไวรัสอะไรนี่มันไม่มีตัวตน มาพูดกันแบบนี้มันก็ยังไม่จบ ต่างประเทศตายกันเยอะขนาดนั้น เขายังไม่ออกมาไล่ผู้นำเลย ที่พูดออกมามาจับจ้วง ขนาดผมที่ถอยที่สุดยังฟังไม่ได้เลย ส่วนประเด็นวัคซีนที่บางกลุ่มได้ฉีดเข็ม 3 แล้ว ซึ่งไม่ใช่บุคลากรทางการแพทย์ อันนี้เห็นด้วยว่ารัฐบาลทำไม่ถูกต้อง ทุกคนต้องได้ทั่วถึงกันก่อน แต่รัฐบาลนี้เท่าที่มองเขาทำงานก็น่าจะโอเคกว่ารัฐบาลชุดก่อนๆ มาถึงยุคนี้รู้สึกว่าผู้นำไม่ใช่ว่าจะเอาแต่ใจเท่าไหร่นะ เขาเป็นผู้ใหญ่จะพูดจะจาอะไรก็มีน้ำหนัก อย่างเรื่องเรือดำน้ำนี่มันน่าซื้อมาตั้งนานแล้ว ประเทศอื่นเขาซื้อกันมาตั้งกี่ลำแล้ว อาวุธมันก็ต้องสำคัญสิ โควิดมันคนละเรื่องกัน อย่าเอามาเหมารวม เขามีงบทุกปี มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว เรื่องปิดกิจการกันไปมันก็ยิ่งตาย เปิดไปเลยดีกว่า เสี่ยงกันไปเลยแล้วก็หาสมุนไพรเข้ามา เดี๋ยวคนไทยก็จะกลายเป็นคนโชคดีที่สุดในโลกที่หาวิธีการรักษาได้ ตอนนี้มีอะไรก็ต้องประยุทธ์หมดแล้วมั้ง ขี้ไม่ออกก็ประยุทธ์ มันไม่ใช่แล้ว ป๋าเทพยอมรับว่าการเป็นผู้นำต้องรู้จักรับฟัง อันนี้ถูกต้อง แต่คนที่พูดมาก็ต้องฟังด้วย มีเหตุผลด้วย โรคนี้มันไม่เคยมีมาก่อน คุณจะเอายาที่ไหนมารักษา มันก็ต้องลองผิดลองถูกกันทั่วโลก เท่าที่ดูข่าวเรื่องวัคซีน ป๋าก็เห็นว่าเขาก็ไม่ได้อยู่เฉยนะ เขาก็หาอยู่ตลอด ที่ผมออกมาพูดไม่ใช่ว่าหิวแสง แต่พูดเพื่อคนทั้งประเทศ คำว่าหิวแสงไม่ต้องมาพูดกับป๋าเลยคนที่มาออกมาพูดคิดได้แค่นั้นหรอ คิดให้มันรอบๆหน่อย เพราะอะไรทำไมถึงไม่เป็นไปอย่างที่คิด ถามว่าเขารู้หรือเปล่าว่าโรคมันจะมาแบบนี้ วัคซีนจะไปเอามาจากไหน ทุกฝ่ายมันก็ต้องช่วยเหลือกัน ไม่ใช่มานั่งด่าเหมือนสั่งร้านอาหารแล้วไม่ได้กินแบบนี้ ถ้าให้รัฐบาลชุดนี้ออก แล้วจะให้ใครมาบริหาร เข้ามาแล้วก็ต้องแก้ให้ได้เลยไหม คนที่พูดว่า 7 ปีแล้วไม่มีอะไรดีขึ้นแล้ว คนที่พูดแบบนี้มันคิดได้แค่นั้นหรอ ทำไมไม่ลองหาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง การก่อสร้างมันไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นแบบทันที มันต้องใช้เวลา ทางออกคือต้องปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติก่อน แล้วค่อยๆคิดหาทางแก้ ส่วนหมอก็ไม่ต้องออกมาพูดบ่อย เพราะบางครั้งมันก็กดดัน ใครเป็นอะไรก็ไปรักษา แยกออกไป ไม่ต้องออกมารวมกัน อย่าปกครองประเทศโดยใช้วิธีคิดของหมอมากนักสำหรับฟากของหมอปลาที่เห็นต่างกล่าวว่า บางประเด็นก็เห็นด้วยกับป๋าเทพ แต่ไม่เห็นด้วยเรื่องอวยรัฐบาล เพราะรัฐบาลนี้ติไม่ได้ พอมีคนติก็จะมีพวกเห็บหมัด เอากฎหมายมาจัดการ รัฐบาลนี้มีแต่น้ำลาย ไม่มีเนื้อหา บริหารอะไรก็ไม่เป็นรูปร่าง อย่างเรื่องวัคซีนเนี่ย ไม่รู้หายไปไหน บางจังหวัดมีเข็ม3แล้ว ไม่รู้เอามาจากไหน พวกหมอยังไม่ได้ แต่บางคนได้แล้ว ผมมองว่าเป็นรัฐบาลที่ดีแต่ปาก อย่างสถานการณ์ตอนนี้ พวกเขายังจะซื้อเรือดำน้ำ ถ้าไม่ได้พลังโซเชียล เขาคงซื้อไปแล้ว เขาไม่เห็นบ้างหรือว่าประชาชนกำลังจะตาย คุณต้องลองไปลงพื้นที่ ไปดูว่าประชาชนเป็นอย่างไร เขาจะตายกันหมดแล้ว รัฐบาลชุดนี้พยายามทำอะไรที่เป็นโครงการใหญ่ๆ เพื่อเอาเม็ดเงินเหล่านั้นไปแบ่งกันใช่หรือไม่ ผมคิดว่าถ้าเขาบริหารงานไม่เป็นก็ลาออกไปเถอะครับ ผมมองว่าการบริหารงานของเขามันล้มเหลว ขายฝัน อย่างเรื่องกัญชา เขาขายฝันให้ชาวบ้าน ชาวบ้านคิดว่าจะมีกิน แต่สุดท้ายเขาก็ทำไม่ได้ แบบนี้ก็ควรจะออกไปไหม เมื่อคุณเป็นผู้นำ คุณต้องพร้อมรับคำติด้วย ไม่ใช่รับแต่คำชม ผมคิดว่าถ้ารัฐบาลชุดนี้ออกไปมันอาจจะดีกว่านี้ เปิดโอกาสให้คนใหม่เข้ามาทำงานต่อ 7 ปีที่ผ่านมามันล้มเหลวทุกอย่าง มันไม่เหมือนมีอะไรดีขึ้นสักอย่าง สิ่งที่ป๋าพูดก็คือการอวยให้รัฐบาลอยู่ต่อไป แต่ผมมองว่าถ้าเปลี่ยนรัฐบาลมันคงใช้เวลาไม่นานหรอก ผมว่าน่าจะมีบุคคลที่เขามีความสามารถ ไม่ใช้น้ำลายในการทำงาน แต่ตอนนี้รัฐบาลมีแต่น้ำลาย คำพูดขายฝันให้มันสวยหรู ผมอยากให้รัฐบาลแถลงบ้าง ไม่ใช่แถลงอย่างเดียว พูดอะไรก็เป็นกิจจลักษณะให้ประชาชนฟังบ้าง ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com